ว้าย นึ่งข้าวจั่งใด๋ คือนานซายแท้ มันบ่กายสุกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย บ่ มันเป็นข้าวเก่า มันแข็งอีกจักหน่อยพุ้นละ
เอ้า ได้หยังกินล่ะเฮามื้อนี้
ป่นปลาลวกผัก ปิ้งปลาขี้โกเท่านั้นแหล้ว
โอ้ ดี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  สมัยแต่กี้หั่น คันแม่บ่ปิ้งให้กินบ่ได้กินเด้ปลาขี้โกนี่
บ่
ปั้นข้าวผู้ละปั้น เอาเกลือโรยจักหน่อยเท่าล่ะ ปลาขี้โกผู้ละตัว กินกัน โอ้ แซ่บอยู่เด้ คัก ญาติกันกินพุ้นล่ะ บัดหาใหญ่ขึ้นมาล่ะ หนีไปคนละทิศละทาง ข้อยได้กินต้มปลาค่อใหญ่ ข้อยก็คิดฮอดเขาเจ้าอยู่เด้ ข้อยก็ไปพ้อน้ำสาหร่ายแดงที่ก็คิดฮอดเฒ่าแม่กันยังว่า 0856471234 บัดหาแม่บ่อยู่นำล่ะ มีแต่แนวผิดกัน อันนั้นก็ของกู อันนี้ก็ของมึง โอ้ เป็นจั่งซี้บ่ สัจธรรมของคนเฮานี่
แม่นอยู่ดอก อ้ายเจ้าหั่น หน้าแม่แบ่งให้ ก็เอาของน้อง
ก็อย่ามันล่ะ ปลงซา
บ่ เว้ามาแล้วข้อยยังเสียดายอยู่ ให้แม่แบ่งให้ เจ้าก็ขายให้น้อง ซื้อก็อยากซื้อถืกๆ ส่ำขอได้ เฮ้ย เว้ามาล่ะ สูนว่ะ
เอ้า ก็ยังว่าเอาให้น้อง เฮาเป็นพี่เขา คันเฮาบ่เลี้ยงไผสิเลี้ยงน้องหั่น ปลงได้ไหม เจ้าก็ได้
ที่จริงที่เฮือนหั่น มันสมควรเป็นของเจ้า เพราะว่าเจ้าเป็นผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อ้ายเจ้าเขามายืมไปเข้าธนาคาร เขาสิมายึด คันแม่นเจ้าไปไถ่ออกมา เจ้าเขายังเอามาปันพี่ปันน้องเจ้าอีกอยู่ เจ้าเลยบ่ได้หยังจักอย่าง เฮ้ย เว้ามาจิแม่นข่อยสูน จิแม่นใจดีคัก เฮ้ย บ่เหลือหยังจักอย่าง
ให้เขาโลด บ่ตายหาใหม่ก็ได้ดอก เฮาส่ำนี่หั่น ปลงได้ไหมเจ้าก็ได้ สิไปคิดนำเขาเฮ็ดหยัง คิดนำอันนี้นะ
คิดนำอีหยังอีก เว้ามาข้อยละซังพี่น้องนี่
มาซังพี่น้องข้อยเฮ็ดหยัง ปลงให้มันหยังเจ้าก็ได้
บ่ ข้อยบ่ปลง
บ่ปลงมันก็ไหม้ให้แล้ว
อีหยัง มันสิไหม้ ภาษาพี่น้องซื่อ
ๆ หวดเข่ามึงหั่นแหม
อย่าแม่มันแล้ว ว้าย หวดเข่าข้อย
เออ แม่มึง คือโหดแท้วะ นั่น มันเป็นจั่งใดบาดนี้ ยากแต่นำพี่นำน้องหลาย กูบอกให้ปลง กูบอกให้ปลง มึงก็บ่ฟังกู ต้องสิแตกละมื้อนี้ กูนำ